กู้คืนโพสต์ Facebook ที่เราเผลอลบออกไป โพสต์ไหนๆก็สามารถเอากลับคืนมาได้ ไปดูวิธีทำกันเลยครับผม ก่อนอื่นนะครับ ให้ทุกคนกดไปที่แอป Facebook ของเราครับผม ที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือของเรากดเข้าไปนะครับ นี่ครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ ให้ทุกคนกดไปที่ตรงคำว่าเมนู หรือขีดสามขีดข้างล่างครับผม ที่เขียนว่าเมนูตรงมุมขวามือด้านล่างครับผม กดเข้าไปครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับทุกคน ให้ทุกคนกดไปที่หน้าโปรไฟล์ของเราครับผม กดเข้าไปนะครับ นี่ครับ พอกดเข้ามามันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับทุกคน แล้วทุกคนเห็นขีดสามขีดไหมครับผม จุดสามจุด ตรงด้านขวามือครับผม ให้ทุกคนกดเข้าไปแล้วครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ขอกดกลับแป๊บนึง เดี๋ยวผมครับจะยกตัวอย่างสักโพสต์ครับ ที่ผมจะทำการลบ แล้วก็กู้กลับมาให้ทุกคนดูครับ เผื่อใครยังไม่รู้ นี่ครับ ผมจะยกตัวอย่างเป็นโพสต์โพสต์นี้ครับผม ซึ่งโพสต์นี้ผมเพิ่งโพสต์ได้สองวันที่แล้วครับผม ผมจะทำการลบนะครับผม แล้วก็กู้กลับมาให้ทุกคนดูครับผม กดไปที่ย้ายขยะครับผม นี่ครับคือลบเลยนะครับ แล้วให้ทุกคนกดตามผมนะครับทีนี้ เพื่อจะกู้โพสต์ของเรากลับคืนมาครับผม สามารถกู้ได้ทุกโพสต์แล้วเลยนะครับผม ซึ่ง ซึ่งโพสต์โพสต์นั้นนะครับ ห้ามเกิน สามสิบ วันครับผม ถ้าเกิน สามสิบ วันจะไม่สามารถกู้กลับคืนมาได้ เดี๋ยวเราไปดูวิธีกันนะครับผม กดไปที่ขีดสามขีดครับผม โดยจุดสามจุดตรงมุมขวามือครับผม นี่ครับ กดเข้าไปครับ พอกดเข้ามาแล้วแล้วนะครับทุกคน ทุกคนจะเห็นคำว่าคลังไหมครับผม ให้ทุกคนกดเข้าไปแล้วครับ นี่ครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ ให้ทุกคนกดไปที่ถังขยะ นี่ครับ มันก็เห็นครับผม โพสต์ที่ผมลบเมื่อกี้ครับผม ให้ทุกคนติ๊กไปครับผม บางคนก็จะจะลบอะไรมากมายนะผม ถ้าต้องการกู้กลับคืนมา ก็ให้กดคำว่าทั้งหมดครับ มันจะติ๊ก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 ให้เราทั้งหมดครับ แต่นี่ผมได้ทำการทดลองให้ทุกคนเห็นในโพสต์โพสต์เดียวนะครับผม ซึ่งเป็นโพสต์โพสต์นี้ครับผม กดไปแล้วครับ แล้วกดคำว่ากู้คืน แล้วกดคำว่ากู้คืนอีกรอบครับผม นี่ครับผม ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นนะครับผมสำหรับการกู้โพสต์ โพสต์ที่เราลบแล้วอยากได้คืนนะครับผม แล้วให้เรากดไปที่ back กลับครับผม back กลับไป back กลับไปนี่ครับ back กลับมาอยู่ที่หน้าโปรไฟล์ของเราเหมือนเดิมครับผม แล้วให้ทุกคนเลื่อนดูครับว่าว่ามันขึ้นมายัง เนี่ยมันจะยังไม่ขึ้นมานะครับทุกคน ให้ทุกคนปัดลงนะครับผม นี่ครับหนึ่งครั้ง เนี่ยผมโพสต์โพสต์นั้นก็จะกลับคืนมาครับผม เป็นไงครับทุกคน ไม่ยากครับผมทำง่ายๆทำตามนี้ทำตามผมครับผม เป็นไงครับทุกคนคลิปที่ผมสอนไป ง่ายไหมครับสำหรับการกู้คืนโพสต์ทั้งหมด สำหรับ Facebook แล้วนะครับผม ถ้าใครต้องการกู้คืนโพสต์ที่เราต้องการกู้คืน ให้ทุกคนทำตามผมทำตามคลิปนี้เลยนะครับผม อย่าลืมนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ ผมขอฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ฝากช่อง JatuJak Official ไว้เป็นอ้อมอกอ้อมใจให้ทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับผม สั้นๆ ไม่ยาวครับผม ผมขอจบคลิปปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าใครต้องการให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้ครับผม ผมก็ขอจบคลิปปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ